มาครับทุกคนมาอัปเดตข่าวกันต่อนะครับผมมีความเคลื่อนไหวของคายฮาแวร์ตซ์สิงห์บลูเชลซีมาอัปเดตนะครับมีรายงานจากมีเดียฟุตนะครับบอกว่าตอนนี้ครับเสือใต้บาเยิร์นเนี่ยสนใจคว้าตัวคายฮาแวร์ตซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับเหมือนว่ามองมานานแล้วแหละแล้วก็อยากจะได้ด้วยสำหรับคายฮาแวร์ตซ์ของสิงห์บลูเชลซีนะครับมาฟังกันหน่อยที่ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ เราต้องบอกว่าคายฮาแวร์ตซ์ครับแข้งทีมชาติเยอรมนีคนนี้อยู่กับเชลซีมาเป็นฤดูกาลที่ 3 แล้วครับหลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์เมื่อช่วงปี 2020 นะครับไอ้หนุ่มหน้าหล่ออย่างคายฮาแวร์ตซ์คนนี้ครับทำไปแล้ว 29 ประตูกับ 15 แอสซิสต์จากการลงสนาม 118 นัดนะครับซึ่งรวมถึงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2021 ด้วยนะครับแต่ว่าคายฮาแวร์ตซ์ตอนนี้มีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาจริงๆครับฤดูกาลนี้ครับคายฮาแวร์ตซ์ทำประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แค่ 5 ลูกเท่านั้นทำให้อนาคตของเขาในระยะยาวครับยังไม่มีความชัดเจนจะบอกแค่นี้นะครับ ในรายงานก็บอกว่าเสือใต้บาเยิร์นตอนนี้กำลังพิจารณาคว้าตัวคายฮาแวร์ตซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยโดยพวกเขากำลังดำเนินการอยู่เบื้องหลังพร้อมที่จะตัดสินใจยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสิงห์บลูเชลซีพิจารณาด้วยคาดกันว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยจะปล่อยคายฮาแวร์ตซ์ครับหากได้รับข้อเสนอที่มันสมน้ำสมเนื้อหรือว่าเหมาะสมนะครับหลังจากตอนนี้สิงห์บลูเชลซีเนี่ยโอ้โหเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งมากๆครับจ่ายไปกว่า400ล้านปอนด์แล้วนะครับนับตั้งแต่เปลี่ยนมือมาเป็นเสี่ยท็อดด์โบลี่นะครับ เสริมทัพดุจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคายฮาแวร์ตซ์ยังมีสัญญาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีก 2 ปีครึ่งนะแถมตอนนี้ตัวเขาเองกับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มคุยสัญญาใหม่กันด้วยนะครับต้องมาตามดูแล้วครับว่าอนาคตของคายฮาแวร์ตซ์กับสิงห์บลูเชลซีจะเป็นยังไงต่อนะครับ ยิ่งตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ด้วยนะแฟนบอลของสิงห์บลูเชลซีมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับตอนนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังให้ความสนใจคายฮาแวร์ตซ์อยู่นะครับ